สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่คุณพ่อค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ วันนี้มีเรื่องมาฝากค่ะ เป็นประเด็นคำถามที่คุณแม่ถามมาบ่อยเลย ลูกผายลมท้องผูกไหม นะคะ ลูกไม่ถ่ายแต่ผายลมแบบนี้ท้องผูกไหมค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีคำตอบมาให้นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ไลฟ์สดนี้ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจกับ YouTube พี่กัลฝากกดติดตามด้วยนะคะ มา มันเป็นความรู้สั้นๆนะ สำหรับใครที่มีคำถามพิมพ์ทิ้งไว้นะคะ ไล่ตอบคำถามตามลำดับค่ะ สำหรับการที่ทารกไม่ถ่ายแต่ตดบ่อยเนี่ยนะคะ เอางี้ก่อนเรามาดูที่สาเหตุก่อนนะคะ ว่าเกิดจากอะไรนะคะ พี่กัลขอแยกเป็นกลุ่มๆดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือ ทารกแรกเกิดถึง6เดือนที่กินนมแม่ที่กินนมแม่เอาใหม่นะคะ กลุ่มที่1ค่ะ ทารกแรกเกิดถึง6เดือนที่กินนมแม่ล้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเต้าจากเต้าหรือว่าจากขวดนะคะ อาจมีการกินลมหรือว่ามีลมเข้าไปในท้องมากเกินไปนะคะ ช่วงดูดนม เช่นน้ำนมไหลเร็ว นมแม่ไหลพุ่ง หรือว่าการที่เรายกขวดนมสูงทำให้น้ำนมไหลเร็ว ลูกก็จะมีลมเข้าไปในท้องเยอะมากขึ้น เด็กก็จะแบบว่า มีโอกาสท้องอืด มีแก๊สในท้องเยอะนะคะ ซึ่งนะคะในเด็กที่กินนมแม่ล้วนนะคะ ที่มีอาการผายลมบ่อยเนี่ยค่ะ เกิดจากการที่ลูกมีลมในท้องมากนะคะ แต่ไม่เกี่ยวกับการท้องผูก เนื่องจากว่าในเด็กที่กินนมแม่ล้วนนั้นไม่ถ่ายหลายวันนั้น ถือว่า ปกติ เพราะว่านมแม่ย่อยหมดนะคะ ไม่ค่อยเหลือกากใยทำจนไม่ค่อยเหลือกากใยนะคะ ทำให้ไม่มีอุจจาระออกมานั่นเองค่ะ กลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มในเด็กที่กินนมผสมแล้วมีอาการนะคะ ไม่ถ่ายแต่ผายลมบ่อย อาจมีการกลืนลมใน เข้าไปมาก เช่น ยกขวดนมสูงนะคะ การที่ไม่ถูกกับนมที่กินนะคะ นมที่กินเนี่ยย่อยได้ไม่ดี ทำให้เกิดการสะสมแก๊สในท้อง สำหรับเด็กดูดนมผสมนะคะ กลุ่มต่อไปเด็กที่กินอาหารเสริมเข้าไปแล้วนะคะ กินข้าวแล้ว คือกินอาหารเสริมตามวัยแล้ว อาจเกิดจากระบบย่อยอาหาร ย่อยอาหารไม่หมด ส่งผลให้เกิดการสะสมแก๊สในท้องค่ะ ทำให้มีการตดบ่อย และนะคะ ในคุณแม่ให้นมนะคะ ที่ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือในแม่ให้นมที่กินแบบ อาหารที่มีแก๊สเยอะ แล้วกินในปริมาณที่ มากมากๆนะคะ คือปกติแล้วพี่กัลไม่ได้ให้คุณแม่หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สเยอะนะคะ เช่นพวกกะหล่ำปีถั่วหัวหอมนะคะ แต่ถ้าเกิดกินแม่กินแบบผักโขมกินมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่งผลให้ลูกมีปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ หรือทำให้จนทำให้ตดบ่อยได้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการตดเนี่ยคือการที่ ลูกมีการระบายลมใช่ไหมคะ แสดงว่าในท้องลูกหรือในระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันมีเรื่องของลมมีแก๊ส เยอะจนทำให้ลูกเนี่ย ตดออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้อ้าว แล้วถ้าไม่ถ่ายตดบ่อยตกลงใช่ท้องผูกไหมพี่กัลเคยบอกเสมอเลยค่ะ เวลาที่ลูกจะท้องผูกหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ลูกจะมีอาการแสดงค่ะ คือ อุจจาระเป็นแข็งเป็นลูกกระสุนนะคะ อุจจาระนะคะ ออกมานะคะ มีลูกกระสุนปน คืออาจจะเป็นข้าง ส่วนหน้าเป็นเหลว ตรงกลางเป็นแข็ง ส่วนท้ายเป็นเหลวอย่างเงี้ย ก็ถือว่าท้องผูกนะคะ แล้วก็ถ่ายยากนะคะ ถ่ายร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดนะคะ อันนี้คืออาการที่บ่งบอกว่าลูกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของท้องผูกที่เป็นเกณฑ์วินิจฉัยว่าลูกท้องผูกนะคะ เขาจะไม่ได้เอาจำนวนวัน หมายความว่า2 วัน 3 วันลูกถ่ายทีนึง แต่ถ้าเกิดถ่ายออกมาดีปกติอย่างเงี้ย ก็ไม่เรียกว่าลูกท้องผูกนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเราเอาตกลงเอาเป็นเกณฑ์เป็นวันได้ไหมพี่กัลเอาจำนวนวันคร่าวๆได้ไหมคะ จากข้อมูลที่พี่กัลศึกษามานะคะ ก็ประมาณสักถ้าถ่ายน้อยกว่าสัปดาห์ละ2ครั้ง ถ้าถ่ายน้อยกว่า2ครั้งใน1สัปดาห์นะคะ ก็คือเกิน3วันเนาะ เกิน3วันถ่ายทีเป็นแบบนี้นะคะ ร่วมกับมีอาการที่พี่กัลบอกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเข้าข่ายว่าลูกจะท้องผูกนะคะ สำหรับเด็กที่ตดบ่อย ตกลงว่าท้องผูกไหม คำตอบคือถ้าลูกตดบ่อยร่วมกับมีอาการที่บ่งบอกว่าท้องผูกนะคะ คือถ่ายยากถ่ายหน้าดำหน้าแดงก้นเป็นแผลถ่ายออกมามีลูกเป็นเม็ดเม็ดลูกกระสุนถ่ายแข็งๆเป็นก้อนก้อนๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ่ายน้อยกว่า2ครั้งใน1สัปดาห์ติดต่อกันนานเกิน2อาทิตย์ อันนี้ค่ะถึงจะบ่งบอกว่าลูกท้องผูก ถ้าอย่างนั้นถ้าลูกตดบ่อยอย่างเดียว แต่ไม่มีอาการท้องผูกก็ไม่ใช่ ว่าท้องผูกนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะป้องกันปัญหาเรื่องของลูกตดบ่อย หรือลดปัญหาเรื่องของลูกตดบ่อยนะคะ ก็คือก็ต้องลดลมหรือว่าลดแก๊สในระบบทางเดินอาหารลูกนะวันนี้พี่กัลรวบรวมวิธีมาฝากด้วยนะคะ ว่ามีวิธีอะไรบ้างที่เราจะช่วย ไม่ให้ลูกรับลมเข้าไปในระบบทางเดินอาหารมากเกินไปนะคะ สวัสดี 244 ท่านนะคะ ต่อเรื่องของวิธีการลดลมที่จะเข้าไปในระบบทางเดินอาหารลูก แน่นอนข้อแรกในกรณีที่คุณแม่เข้าเต้าค่ะ หรือว่าให้ลูกดูดนมแม่จากเต้านะคะ ก็ต้องดูดนมแม่อย่างถูกวิธีนะคะ ปากของลูกต้องแนบสนิทกับลานนมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมเข้านะคะ 2ค่ะ ก็คือกรณีที่คุณแม่น้ำนมไหลเร็วนะคะ คุณแม่ก็ต้องอาจจะมีการบีบน้ำนมออกก่อนนะคะ ยิ่งน้ำนมเยอะ น้ำนมมากเต็มเต้า แล้วน้ำนมไหลเร็วเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำนมส่วนหน้าเยอะ ซึ่งมันจะไหลเข้าไปในท้องเร็ว ก็จะเอาลมเข้าไปในท้องเยอะ อันนี้เราอาจจะต้องเอาน้ำนมส่วนหน้าออกก่อนนะคะ กรณีดูดขวดแน่นอนก็ต้อง เวลาชงนมนะคะ อาจจะต้องไม่เขย่าจนเกิดฟองเยอะนะคะ ฟองนี่คือฟองอากาศ ถ้าลูกกินเข้าไปลูกก็จะท้องอืดเนาะ เราจะไม่เขย่าเยอะ เราแค่สั่นๆๆพอนะคะ ถ้ามีฟองต้องทำให้หายเกิดฟองก่อนเนาะ แล้วก็ อาจจะแบบว่ายกขวดนมเนี่ยไม่สูงเกินไป เพื่อไม่ให้นมไหลเร็วเกินไป แล้วใช้จุกนมที่เหมาะสม บางทีถ้าใช้จุกนมใหญ่เกินไป นมมันจะไหลเยอะเกินนะคะ หลังกินนมอิ่มต้องอุ้มเลอค่ะ ถ้าอุ้มเลอหลังกินนมอย่างเดียวไม่พออาจจะอุ้มเลอระหว่างกินนมนะคะ หมายความว่ากินนมไปครึ่งทางก็อุ้มเลอก่อน แล้วกลับมากินใหม่ กินเสร็จแล้วก็อุ้มเลออีกรอบนึง บางคนถามว่า ถ้าน้องหลับไปแล้วต้องอุ้มเลอไหมพี่กัลนะคะ ถ้าหลับในท่าที่แม่นั่งกินนมอยู่เนี่ย ไม่ใช่ตอนกลางคืนที่นอนกินนมด้วยกันเนี่ย ให้ยังไงยังคงให้อุ้มเลออยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคกลางคืนนอนเข้าเต้าแล้วหลับไป ด้วยกันทั้งแม่และลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าลูกไม่ได้มีปัญหาแหวะนมนะคะ หรือว่าปวดท้องมีลมในท้องเยอะ หลังจากตื่นนอนเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าแม่ สังเกตว่าวันไหนที่แม่ไม่ได้อุ้มเลยแล้วลูกมีอาการแหวะนมเยอะ ท้องอืดท้องเฟ้อเยอะ พี่กัลก็แนะนำว่าให้แม่อุ้มก่อนที่ลูกจะหลับ ก็คืออุ้มหลังจากกินนมไปครึ่งทางเกือบๆอิ่มแล้ว อุ้มก่อนแล้วก็ค่อยนอนกินนมใหม่ ทีนี้ก็มันเป็นการลดลมในท้องแล้วก็ให้ลูกนอนกินนมต่อไปแล้วหลับก็ไม่ต้องอุ้มนะคะ วิธีการป้องกันอีกต่อไปนะคะ คือในเรื่องของการเริ่มอาหารเสริมนะคะ ของลูกเนี่ย อาจจะเริ่มจากอาหารที่ ย่อยง่ายนะคะ ถ้าเป็น เด็กที่ไม่ได้กินสาย BLW ก็ต้องบดให้ละเอียดนะคะ ความหยาบของอาหารเนี่ยต้องตามวัยนะคะ และคุณแม่เองนะคะ ที่ให้นมลูกก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหาร การกินอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สในท้องเยอะ ในแก๊สในตัวเกิดลมหรือท้องอืดเนี่ยค่ะ ของคุณแม่ด้วย แล้วก็ของลูกเนี่ย คือเหมือนกันนะคะ ในปริมาณมากๆ พวกกะหล่ำถั่วนะคะ อย่างที่พี่กัลพูดไปเมื่อกี้นะคะ ถ้ามีลมในท้องเยอะตดบ่อยนะคะ แม่อาจจะใช้การแบบ ทามหาหิงนะคะ นวดหน้าท้องให้ลูกนะคะ เพื่อเป็นการไล่ลม ทำท่าปั่นจักรยานอากาศให้ลูกนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ ก็จะทำพอไล่ลมได้ดีปุ๊บ น้องก็จะหายตดบ่อย นะคะ ถ้าลูกตดบ่อยแต่ไม่ได้มีงองแง ไม่ได้แบบว่าไม่สุขสบายนี้ พี่กัลก็ไม่ค่อยอยากให้คุณแม่ซีเรียสนะคะ บางคนก็จะซีเรียสว่าลูกตดบ่อยมากเลยเป็นอะไรไหมคะ แต่จริงแล้วน้องไม่ได้มีอาการผิดปกติใดๆ ก็ไม่เป็นไร พยายามทำตามที่พี่กัลบอกไม่ซีเรียสนะคะ และตดเหม็นด้วย ตดเหม็นก็ไม่ซีเรียสนะคะ เนาะ เพราะว่ากลิ่นตดมาจากการที่ระบบย่อยอาหาร ย่อยอาหารที่ลูกกินค่ะ มันก็เลยจะทำให้เกิด แก๊สที่มีกลิ่น ก็ทำให้ลูกตดเหม็นได้ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ